ครับผมตอนนี้เมนูของเราก็ได้ที่แล้วนะครับสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเมนูผัดเผ็ดปลาดุกนะครับวันนี้ตั้งเตาถ่านอย่างดีเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องเคียงนะครับในส่วนของกระชายนะครับแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับแล้วก็ในส่วนของใบมะกรูดนะครับอาจจะใส่ใบโหระพาลงไปเล็กน้อยนะครับเอ้าติดตามชมตามชิมกันเลยครับ
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one.
สวัสดีครับผม กลับมาแล้วครับผมสำหรับครัวหน้าบ้าน By นิรันดร์นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปนานมากนะ หนึ่งสองโอ้ประมาณเกือบสองเดือนนะครับแต่วันนี้ก็คืออ่ะจะบอกด้วยเหตุผลที่ว่า อ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องทำงานหนักนะครับก็เลยก็ทำงานไปก่อนนะครับส่วนเรื่องคลิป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 นะครับคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ อ่าบางท่านอาจไม่ได้เข้าไปดูนะครับเวลาทำงานก็อาจจะทำงานไปแต่ถ้าเกิดนอกเวลางานอ่าอาจจะไปดูคลิปของเพื่อนๆนะครับตรงนี้ ก็ เห็นของเพื่อนๆทำกันแล้วก็กึดตึงหาเนาะนะครับก็เลยมาวันนี้มาจัดเมนูให้เพื่อนๆได้รับชมและก็รับชิมด้วยกันนะครับมันจะเป็นเมนูในส่วนของ ปลาปลาปลาครับมันเป็นเรื่องของสมองโดยตรงนะกินปลาแล้วสมองดีนะครับอ่ามีสองปลานะครับอันนี้เป็นปลาดุกซื้อมาหนึ่งโลนะครับก็น่าจะโลปลายน้อยนึงนะครับแล้วก็จะมีปลาสวายนะครับ อ่าแล้วเราจะไปจัดเมนูอะไรกันดีนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะไปทำหลังห้องครัวนะครับแล้วก็จะเอามาจัดโต๊ะ โชว์เพื่อนๆนะครับส่วนไปทำข้างหลังอาจจะถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือว่าเป็นวิดีโอนิดๆให้ชมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวติดตามกันครับ เมนูของเราเรียบร้อยแล้วนะครับอืม นะครับแต่ก็เข้าไปดูเลยนะครับจะเป็นทอดปลากรอบๆนะครับโอ้ กินกับน้ำพริกน้ำปลานะครับสามรสนะครับ ว้าวนะครับอันนี้เมนูเมนูแซ่บๆนะครับที่ว่าทำ ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ <laughs> เกือบไปว่าเป็นปลาไหลแล้วนะ <laughs> อ่ะโอเค ถึงเวลาชิมถึงเวลากินข้าวกันแล้วนะครับ ขอเชิญนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ บอกว่าพี่น้องต่างแดนนะครับพี่น้องที่อยู่เกาหลีหรืออยู่เมืองนอกเมืองนานะครับหันกับข้าวแบบนี้คิดถึงบ้านเฮานะครับมาเลยนะครับมาจิ้มมากินด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนะครับดีใจนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับหรือว่าเพื่อนใหม่เนาะ แต่ว่าเป็นเพื่อนในสายงานนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดต่อไปด้วยนะครับแต่การเข้ามาดูต้องมีอี้ตัวนะมุมนี้กดไลค์ให้กำนะครับอ่าได้กินกันเลยนะครับเดี๋ยวมันจะดึกมันจะยาวนะครับ ปูเงือบครับผมต้องใส่ปูเงือบสักกำ คลิปสั้นๆนะครับเออนี่นี่ขอแนะนำอันนี้ครับ ไผ่ก็กินพ่องครับ ถามตะก้องว่าภาคอีสานก็ว่าบะหมี่อีวะ ไม่มีอีวะบะหลอดนะครับแต่แถวนู้นน่าจะมีอยู่นะมีหรอ อืม อืม เปรี้ยว หวาน เหมาะสำหรับแก้มปูเงือบนะครับอืม เอาละกินข้าวเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปหูนานมาก เกือบสองเดือนนะครับ ชอบน้ำพริกน้ำปลานี่ขนาดนะครับ โอ้ราดเข้าไปเลย น้ำพริกน้ำปลานี่จะมีรสเค็มนะครับรสเผ็ดจากพริกแล้วก็ หอมขาวหอมแดงนี่มันจะหอมมากนะแล้วก็เปรี้ยวมะนาวอืม กินกู้กันนี่กรอบๆปลาทอดกรอบๆนะครับอืมเพื่อนๆเฮ้ยมากินด้วยกันนะครับ แหมโอ้โหใส่อีเลย ก้างก็ยังกรอบเลยอืม แซ่บๆนะครับ วันนี้ว่าอัน ไม่ได้ทำคลิปนานเจนตะกล้องมากินตะกล้องบอกอืมอีวะ อืม ฮะ อืม อืม มันจะเหมือนข้าวปลาแกะเลยอืมแต่ว่า อันที่เขาทอดเนี่ยจะกรอบกว่า สุดยอด โอ้ เขากินอาหารที่เราทำคนเดียวนะครับมันสุดยอดตรงนี้เราทำด้วยฝีมือของเราเนาะ ทุกอย่างครับถ้าเราทำด้วยฝีมือของเราแล้วมัน มันสะใจดี อืม เอ้าชิมนี่ก่อน โอ้ มันนี่อูมามินี่ว่าอันนี้อูมามิแต่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเลือกตักอันชิ้นใหญ่ๆอี้เลยโชว์เลยนะครับ ใส่ในนี้หอมใบโหระพานะครับหอมใบบักกูดนะครับ แล้วก็ หอมต้นหอมผักชีนะครับโอ้หอมหลายอย่างเครื่องเคียงเยอะมาก อ่ะมา ชิมก่อนอืม ผมไม่มือรุดเลยนะครับ ปลาดุกไซส์ใหญ่เหมือนกัน ว้าว ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน อืม อืม อันนี้จะมีอยู่สองเคสที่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 ได้ได้ทำลงไปนะครับ ก็คือว่าแต่กล้องบอกว่า คือใส่อย่างเข้าไปอ่ะเมื่อกี้อันเป็นกอง กะทินะครับใส่กะทิเพิ่มให้ความมันนะครับ แต่กะทิที่มา <laughs> เพิ่มความมันไปนะครับโอ้สุดยอดเลยทำให้ มันกลมกล่อมมากกว่าเดิมนะครับนี่ โอ้ผัดแบบเหนียวนึกและแบบสุดยอดเลยนะครับ มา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 ชิมกันครับพริกไทยเม็ดกับพริก อันนี้มันเป็นพริกไทยเม็ดเนาะ อันนี้เป็นเป็นเป็นพริกแต้เนาะพริกพริกแต้แดงเนาะ เขาจะกินพร้อมกันโชว์เลยนะครับ โอ้ช่วยมาจิ้มมาชมมาอย่างคอมเมนต์เข้ามาเลยครับผม อืม อืมสุดยอด เม็ดอัน อืม อืมมันขึ้นขึ้นเลยอ่ะ เม็ดอย่างวะ
ไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนเออ อืมสุดยอด มีกระชายด้วย อืม เดี๋ยวเดี๋ยว จะขอเพิ่งเพิ่มแผ่มกำ แล้วเดี๋ยวเขาก็เห็น มาอู้กันแหมสักกำเนาะ มันเมื่อในวันเท่ากับคลิปวันยาวหน่อยค่ะ อ่า คนที่ติดตามนะครับก็ดูกันยาวๆไปนะครับก็ มันเป็นคลิปทำกับข้าวอยู่บ้าน เป็นคลิปที่เลิกงานมาแล้วนะครับแต่ คลิปกินคลิปแอลเดียวก่อนน่าจะพอมีอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ไปเนาะ คนทำงานแต่ลำบากหน่อย เฉพาะมาทำกับข้าวนี่ก็ลำบาก <laughs> เลิกมาสองสามทุ่ม อืม อืม วันนั้นเสียดายขนาด แกงไข่มดแดงใส่อันผักละนะ อี้เลยอ่ะมันได้ถ่ายสักกำ ปรุงเงือบอาละวาดก่อน นอนรับเหตุก่อนนะครับโอ้มาเอาแหมเกือบนึ่งนะครับ อืมมันเหมาะอันนี้ถ้าราดขนมจีนก็น่าจะเหมาะอยู่ ขอไปหลอดกันหรอ สมัยนั้น อันนี้มันเป็นนั่นของกู้อันบ้านกู้เมืองเลยนะบลอดนี่ ใครได้อยู่เชียงใหม่คนที่อยู่เชียงใหม่จะรู้จักนะครับกู้บ้านกู้เมืองเลยอันช่วงปีใหม่เนี่ยจะได้กินกันช่วงสงกรานต์ปีใหม่เมือง อืม หวานน้อยๆเปรี้ยวน้อยๆ เหมาะ เอาเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ยังแบบไปไหนเต้อ กิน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 พวกนี้หน่อยเอา นี่กรอบๆนะครับ จิ้ม นี่เข้าไป ฟังเสียง อืม ผมเชื่อว่าต้องมีเสียงกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บเลยนะ เกี่ยวเข้า อืม เสียงของเรา <laughs> ไม่ใช่ เสียงกระปุกครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปก็ยาวพอประมาณนะครับ จริงๆเราทำกันประมาณโอ้เกือบสองชั่วโมงนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะอยู่ในประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ก็ฝากสองเมนูนี้ตัวนะครับเมนูในส่วนของ ทอดปลาสวายนะครับเคยทำหลายครั้งแล้วครับกินกับน้ำพริกนะครับน้ำปลาโอ้ มันสุดยอดนะครับเปรี้ยวเค็ม นะครับจับพอดี ตอนนี้ของเด็ดเลยนะครับ ผัดเผ็ด ปลาดุกนะครับ สุดยอดนะครับเดี๋ยวคุณจะกินต่ออยู่นะ แต่จะปิดคลิปก่อนนะครับ อ่ะมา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  ถึงเวลาขอบคุณนั้น เพื่อนๆแล้วนะครับก็จะขอบคุณเพื่อนๆนะครับบอกว่าเพื่อนๆที่ร่วมงานกันนะครับหรือว่า เพื่อนๆที่เอ่ออยู่ต่างแดนนะครับไปทำงานนะครับ ก็ถึงอันกับข้าวบ้านเฮานะครับแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ ตึงหมดทั่วประเทศเลยนะครับเพราะว่าคนในบ้าน ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้ว <laughs> ช่วยเห็นหน่อยนะครับเหลือเห็นสี่สิบกว่าคนนะครับจะสร้างรายได้ได้แล้วนะครับอุเลนอุเลนนะครับ พูดเล่นนะครับ มาได้มุ่งหมายไปตั้งนั้นนะครับคือทำคลิปกันเพื่อความสนุกสนานนำเสนอเมนูให้กันม่วนๆนะครับ เอ่อมีเวลาทำก็ทำนะครับบ่มีเวลาทำก็ ไปทำงานนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเอางานเป็นหลักนะครับสำหรับวันนี้ฝากสองเมนูนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ติดตามคลิปต่อไปนะครับ
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die.